ยังอยู่กันต่อนะคะที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะทางรัฐมนตรีซอยนะคะเพิ่นลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องของโครงการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกนะคะที่ศรีขอรภูมิค่ะโดยทางรัฐมนตรีนะคะเพิ่นเดินทางไปพร้อมคณะลงพื้นที่เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกซึ่งมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการน้ำและสนับสนุนภาคการเกษตรในพื้นที่โดยมีนายกิตติทัศน์ เทพหัสดินนะคะณอยุธยาผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่8และนายวุฒินัยปรีดากิติพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่8รายงานความคืบหน้าการดำเนินโครงการโดยระบุว่าการขุดลอกและปรับปรุงอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกมีปริมาณงานรวมทั้งสิ้น 4,722,560 ลูกบาศก์เมตรขณะนี้นะคะดำเนินการไปแล้วอยู่ที่ 3,329,010 ลูกบาศก์เมตรและยังคงเหลือ 1,393,550 ลูกบาศก์เมตรค่ะ
อ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกแห่งนี้ครับสามารถกักเก็บน้ำได้เดิมเนี่ยคือจำนวน14ล้านลูกบาศก์เมตรและก็เมื่อปรับปรุงแล้วนะครับสิเพิ่มความจุได้อีก 4.7 ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อรองรับการใช้น้ำของประชาชนในพื้นที่ประมาณ 1.2 แสนลูกบาศก์เมตรต่อเดือนราว 1.5 ลูกบาศก์เมตรต่อปีครอบคลุมพื้นที่เกษตรกรรมนะครับกว่า 8,000 ไร่สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้งอย่างมีประสิทธิภาพครับ
โดยโครงการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำนี้นะคะนอกจากจะเป็นประโยชน์ด้านการเกษตรแล้วยังซอยในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและการท่องเที่ยวชุมชนในพื้นที่เนื่องจากอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกนะคะตั้งอยู่ในทำเลที่สามารถเชื่อมโยงกับเส้นทางการท่องเที่ยวสำคัญหลายแห่งของอำเภอศรีขอรภูมิและพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งเป็นการสร้างโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในชุมชนให้ดียิ่งขึ้นโดยภายหลังการตรวจเยี่ยมพื้นที่ค่ะท่านรัฐมนตรีซอยเพิ่นได้มีการลงไปพบปะประชาชนและเกษตรกรผู้ร่วมงานพร้อมรับฟังข้อเสนอแนะเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาและบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เพื่อให้โครงการดังกล่าวนี้เองเกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนเกษตรกรและการท่องเที่ยวในพื้นที่อย่างยั่งยืนค่ะ
ครับต่อมานะครับไปเบิ่งการสร้างขวัญกำลังใจรวมถึงรับฟังปัญหาของพี่น้องทหารผ่านศึกกันแน่ครับซึ่งทางผู้อำนวยการองค์การ สงเคราะห์ทหาร